มวยเด็ด789
ค่ะ ตอนนี้กันนะคะอยู่ที่ค่ายมวยวอรุชานะคะ ก็จะมาเช็คความพร้อมนะคะ ทางด้านเพชรศิลาวอรุชาค่ะ นี่ก็หัวหน้าค่ายนะคะพี่ฟิวค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะสัมภาษณ์แต่ว่าเป็นยังไงสวัสดีค่ะพี่ฟิว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ฟิลนะครับ อุรชาวงเทียนนะครับเจ้าของค่ายมวยบออุรชาครับ
พูดได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเลยค่ายนี้
โอ้ครับ
เพชรศิลาเนี่ยถือว่าฟอร์มแรงมากๆพี่ฟิว
ใช่ครับก็
เป็นไงคะ
รอบนี้ก็เจอของหนักของจริง
ใช่
เจอของจริง
เจอมวยรุ่นพี่ด้วย
ที่ผ่านมาก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมวยเอกได้หรือเปล่า รอบนี้คือต่อยกับยอดมวย เรียกว่ายอดมวยดีกว่า
ใช่ใช่
คนอื่นที่ผ่านมาคือเป็นมวยเอกเป็นมวยดังนะมวยมีชื่อแต่รอบนี้ของจริงเจอของจริงครับ
ค่ะ รอบนี้เจอของแข็งมวยรุ่นพี่ประสบการณ์กระดูกเนี่ยพี่ฟิวกังวลอะไรไหมคะ
มาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องสู้เต็มที่นะ แต่ว่าสถานเมืองเล็กศอกคมจังเลย
ใช่ไหมจุดเด่นของเขาเนี่ย
ใช่ต้องระวังใช
แล้วพี่ฟิวมีการวางแผนแก้เกมยังไงให้กับเพชรศิลา
่ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ต้องยืนระยะดีๆนะ <laughs> ต้องระวังศอกก็ต้องกดแขนดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นน้องบอกว่าวางแผนฝีมือไปแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็ต้องรอดูจังหวะบนเวทีด้วย
ใช่ต่อยฝีมือ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยค่ะน้องบอกว่าโควิดหยุดไปเลยกี่เดือนอ่ะตั้งแต่โควิดเนี่ยมีผลกระทบอะไรไหมคะ
ก็ตั้งแต่โควิด ถามว่า เด็กที่ค่ายพี่ไม่มีใครกลับบ้านเลย อยู่ค่ายตลอดแต่ว่าไม่ได้ซ้อมมวยตอนเช้าเราก็วิ่ง
อืม
ตอนเย็นก็
อืม
ออกกำลังกายเตะตะกร้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนไปทำตัวเละเทะที่ไหน
ก็คืออยู่ในการดูแลของเราอยู่นะคะไม่ได้ไป
ใช่ใช่
ออกนอกลู่นอกทาง
ใช่แต่น้ำหนักไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับจริงๆเพชรศิลา112ก็ยังต่อยได้111
ใช่
12ก็ยังทำได้อยู่ แต่ว่า โควิดหายไปนานต่อยเวทนี้ก็สบายหน่อยแต่ว่า
สบายสบายหน่อย
ถ้าจริงๆถ้าให้ดีก็ต่อน้ำหนักหน่อยก็ดีแต่ว่าพี่ก็มองว่า
อืม
เพชรยินดีเขาโปรอยู่แล้วอ่ะแล้วมวยเนี่ยต่อยระดับคู่เอก
ค่ะค่ะ
ถ้าหลุดเนี่ยเขาประกบไม่ประกบออกมาหรอก
ใช่ค่ะ
เขาต้องมองผ่านอยู่แล้วล่ะ พี่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุก แล้วก็ทางเพชรยินดีก็เราก็เชื่อใจในการประกบมวยเขาอะนะครับครับผม
ใช่ค่ะ ถือว่า114ปอนด์เนี่ยไม่น่ามีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลย
แล้วเกี่ยวกับน้ำหนักไม่น่ามีปัญหาเนอะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ สบายมาก
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ฟอร์มแรงนะคะเพชรศิลาพี่ฟิวมีการดูแลยังไงคะที่มวยถึงมาถึงขั้นนี้ได้เพราะว่าฟอร์มสดมากเลย3ไฟต์หลังเนี่ย
จริงๆอย่างแรกก็ต้องให้เครดิต เทรนเนอร์ก่อนนะ เพราะว่าเทรนเนอร์ก็ ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ให้เครดิตกับตัวเด็กนักมวยด้วย
อืม
เพราะว่าเพชรศิลาเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีระเบียบมากมากๆเลยคือพูดง่ายๆคือตอนเช้าจะไปวิ่งเนี่ยเขาจะตื่นมารอ
อืม
ก่อนแบบตื่นก่อนทุกคนอ่ะตื่นมาอาบน้ำนั่งรอเพื่อจะไปวิ่ง
ตื่นก่อน
ตอนบ่ายก็ตื่นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับนอนเร็วนอนคนแรกก็
อืม
ถือว่าเป็นเด็กมีวินัยอะครับ
มีระเบียบวินัยตรงนี้นี่คือสำคัญมากๆเลยพี่ฟิว
ครับ ใช่ใช่พี่ก็ค่อนข้างที่จะอย่างพี่ก็หน้าที่ผลักดันเด็กก็จะ ให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่นี่แล้วเขาเหมือนลูกเรานะ
อืม
ต่อยออกไปเดินออกไปสู้ก็เพื่อค่ายเพื่อตัวเขาเองในอนาคตนะครับ
ทีนี้เนี่ยพี่ฟิวคิดว่าการต่อยไฟนี้กับสถานเมืองเล็กเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะในเรื่องของกระดูกมวยประสบการณ์เนี่ยเราเป็นรองแต่ทีนี้เนี่ย่พี่ฟิวว่าเกมมวยเกมเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนคะ
ใช ก็ต้องดูว่า2-3ยกเป็นไงเนอะเพราะถ้าเมืองเล็กเดินเขาเดินเร็วอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าว่าเราเอาอยู่หรือว่าเรามีเหลี่ยมตัวที่จะพอแบบทำให้เขาติดขัดได้บ้างก็ยังมีช่องที่ชนะได้อยู่ครับผม
อืม อ่ะสุดท้ายนี้ถือว่าทำไปเต็มที่แล้วของทางด้านเพชรศิลาถึงจะอายุน้อยประสบการณ์น้อยก็คือทำไปเต็มที่
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้พี่ฟิวอยากมีอะไรฝาก ค่ายมวยบอรุชาหน่อย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมวย
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะพี่ฟิวอยากฝากอะไรถึงคนมวยนะคะที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วย
ก็ อยากให้ทุกคนอดทนนะครับจริงๆแล้ว ทุกอาชีพเดือดร้อนกันหมดนะ
อืม
เพียงแต่ว่า อาชีพนักมวยหรือว่าคนมวยเขาหากินจากมวยแล้วนักมวยเนี่ยก็ต้องต่อยมวยเลี้ยงตัวเองนะส่วนใหญ่นักมวยไม่ค่อยมีคนรวยหรอกนะพูดง่ายๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้องอดทนกันไปเพราะว่ามันโดนกันทุกอาชีพจริงๆก็ต้องอดทนกันไปพยายามแบบประคองให้ไปรอดผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า อันนี้มันคือบททดสอบที่สำคัญที่สุดแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะไม่มีอะไรแย่กว่านี้ละ
อืม
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นบททดสอบของทุกๆอาชีพด้วยแล้วก็วงการมวยก็มีหนึ่งในนั้นนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเจอโควิดกี่ช่วงแล้วเนี่ยคนมวยก็สามารถใช่คนมวย
รอบที่สาม พี่ว่ามันหนักกว่าปี44นะปี4ปีต้มยำกุ้งเนี่ยคือล้มละลายคือล้มละลายไปเลยแต่รอบเนี้ยรอบแรก
อืม รอบสอง
ปุ๊บ พอจะตายจะตายมีคนปั๊มหัวใจขึ้นมาให้สู้ต่อปุ๊บรอบสองอีกนี่รอบสามอีกพอจะตายจะตายก็โดนปั๊มขึ้นมาอีก
อืมค่ะ
มันหนักมาก
ใช่ค่ะ
ถ้ามันเจ๊งไปตั้งแต่แรกทุกอย่างก็สบายแต่อันนี้แบบโอ้โหต้องออกทุกคนต้องมาสู้กันต่อนะครับก็ต้องเอาเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะพี่วันนี้พี่ฟิวก็เป็นกำลังใจอ่ะพี่ฟิวสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงค่ายมวยวรุชาให้แฟนมวยติดตาม
ก็จริงๆแล้วเพชรศิลาเนี่ยก็ เป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อที่สุดในค่ายนะครับดังที่สุดพูดง่ายๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยเด็กทุกคนเราก็ เต็มที่กับทุกคนแล้วทุกคนก็ค่อยขึ้นมาเพราะว่าเราก็ไม่ได้เอามวยดังมาทำตั้งแต่แรกนะครับก็อยากให้ฝากผลงานเด็กๆทุกคนด้วยคอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์เด็กๆในค่ายด้วยนะครับ
เชื่อว่าเพชรศิลาเนี่ยถึงเงินแสนแน่นอนอายุแค่นี้โหถ้าผ่านสถานเมืองเล็กไปเนี่ยหนูว่า โอ้ย
ใช่ไหม
ใช่นะ ฝากแฟนมวยเนี่ยติดตามและเป็นกำลังใจนะคะค่ายมวยวอรุชาด้วยนะคะเพชรศิลาวอรุชาค่ะวันที่1กรกฎาคมนี้ฝากแฟนมวยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟิวมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ